ช้อนส้อมไม่มาไว้มา มาทำไมก็ไม่รู้ไม่ได้ใช้เลย มืออย่างเดียว รสชาติลาบเขานะ ไม่มีเปรี้ยวไม่มีอะไรเลย กลางๆ คนกินเผ็ดก็ไม่ได้ ก็ยังว่าเราทำขายเนาะ ไม่ทำเองนะ เราจะเผ็ด เปรี้ยว และนัว ต้องตัดเค็มนิดนึง แค่นี้แหละ จะมีเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนำ โอเค นี่คือรสชาติลาบของ สาวศรีสะเกษแดนลำดวน บ้านติดชายแดนเขมร บ้านติดปราสาทขอม เขาพระวิหาร ใครเคยไปบ้างเออ น้องหานนะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ ใครเคยไปเที่ยวบ้านเกิด โอ๊ต บ้านเกิดช่องน้องโอ๊ต จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์ ผาไม้แดงใครเคยไปบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย จะได้รู้ ใครเคยไปนะ จะส่งดาวให้เลยจ้ะ ใครเคยไปเจอกันทรลักษ์ ไม่ใช่มีแค่ปราสาทขอมนะ มีผาไม้แดง มีน้ำตกด้วยเยอะแยะ ตามเทือกเขาพนมดงรักอ่ะ นั่นแหละ มีที่เที่ยวเยอะ สวนเงาะสวนทุเรียนจ้าเยอะแยะเลย ของดีเมืองกันทรลักษ์ ก็คือทุเรียนภูเขาไฟ อิ่มแล้ว ดูข้าวเหนียว โอ้ยเนาะ เต็มมือข่อยเลยป่ะเนี่ย อิ่มแล้วก็ขออนุญาต เช็ดโต๊ะก่อน แล้วก็จิบชา อืม จิบชาสวยๆ ชามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะจ๊ะ ช่วยชะลอความแก่ให้ผิวพรรณเรายังเต่งตึงนะจ๊ะ ประโยชน์ของชา มีเยอะมาก ไม่มีริ้วรอย ไม่มีอะไรเนี่ย หน้ายังเต่งตึงอยู่ อะไรแบบนี้ ชายังร้อนอยู่เลย โอ้ชื่นใจจ้ะ บ๊ายบายจ้า พบกันใหม่ในเมนูแซ่บๆเดี๋ยวพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามถ้าถูกใจนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook จ้า ขอตัวสวยๆ บ๊ายบาย